พระอรหันต์เราก็ไม่เป็น นิพพานเราก็ไม่ไป พอสู้ทุกข์ยากมาตั้ง20 กว่าปีนี่ มันเบื่อหน่ายแล้ว เฮ้ยไปละพระอรหันต์ก็ไม่เป็นละ นิพพานก็ไม่ไปละ ไม่เกิดอีกดีกว่า มันเบื่อหน่ายนะพอเกิดมาก็ต้องทำเพียรอีกอะ นั่นจะทำยังไงมันจึงจะไม่เกิด เนี่ย ทำยังไงมันจึงจะไม่เกิด นี่ธรรมชาติของมันรู้หรือยังนี่ ทำยังไงมันจึงจะไม่เกิด ธรรมชาติของจิตมันดิ้นรนกวัดแกว่งขวัญขวายเพื่อต้องการเกิด เนี่ย ทำยังไง มันจึงจะไม่ดิ้นรนขวัญขวาย แล้วไม่เกิด อย่างนั้น ยุติทางเดิน ที่เราเดินมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นน่ะธรรมชาติของมันมันรวมมาอย่างนั้น ตัดสินปัญหาตัวนี้ทางตัวนี้ตัดออกไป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 ทางที่เดินมานั่นให้ธรรมชาติของจิตในปัจจุบันมันเกิด เมื่อธรรมชาติของจิตในปัจจุบันมันเกิดปั๊บ มันก็เลยไม่ไป ซ้ายไม่ไปขวาไม่ขึ้นไม่ลง นั่น ของเราก็เป็นอย่างนั้น พระอรหันต์ก็ไม่เป็น นิพพานก็ไม่ไป อยู่ในธรรมชาติของมัน ตายแล้วก็คือจบ เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นบอกว่า สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา เรายังทำเพียรของเราอยู่นี่ นั่นถึงแข้งขาเราจะใช้งานลำบากเราก็ยังทำเพียรของเราอยู่พอได้ นั่นพอมีสติกำลังปัญญากำหนด อยู่ตลอดตลอดในความเคารพเทิดทูนในธรรมในวินัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่เคยว่าด่างพร้อย นั่นแหละวิหารธรรม ทำเป็นเครื่องอยู่ ศีลสมาธิปัญญา คือวิหารธรรม เราตอนนั้น ของพ่อเรานี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ ใครจะเป็นพระอรหันต์ก็สาธุ แม้เราอยากเป็นพระอรหันต์มาก่อนเนี่ย ชนิดที่สละเป็นสละตายมาก่อนนี่ มันก็ไม่ปรารถนาอีกอะ เพราะมันลำบากอะ มันอย่างนี้อะถ้าอยู่ป่าอยู่เขามันก็ยัง สู้ทุกข์สู้ยากอยู่รูปเดียว สละเป็นสละตายได้ใช่ไหมล่ะ มันอยู่กับลูกกับหลานนี่มันสละเป็นสละตายได้ยังไงอะ นั่น ก็ต้องอยู่ตามศีลสมาธิปัญญา ช้างบิณฑบาตฝนตกฟ้าร้องบิณฑบาตยกเว้นมีเหตุ ยังพอไปได้ มันฉัน ดูกิจวัตร ไปนั่นไปนี่ โปรดลูกศิษย์ลูกหาจุดนั้นบ้างจุดนี้บ้าง คือเอาธรรมะที่เรารู้เราเห็นเนี่ยออกมาเผยแผ่ เพื่อต้องการให้ลูกศิษย์ลูกหามีปัญญา อันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวไก่ว่าคนนี้สิ้นอาสวะคนนั้นสิ้นอาสวะเพราะเราเนี่ยไม่ใช่ สร้างบารมีเป็นโพธิญาณและเราก็ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเราจะให้คะแนนกันได้ยังไง นั่น ต่างฝ่ายก็ต่างปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลช้า ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาดีกว่า อย่าทิ้ง